ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะมาทำการขยายพันธุ์นะต้น เบอร์เบิ้ลมาร์คนะครับ หรือบ้านเราภาษาไทยเขาเรียกว่า หยกนะครับ หยกมรกตครับแต่วันนี้เป็นหยกมรกตด่างนะครับ แต่เขารู้จักกันในชื่อของเบอร์เบิ้ลมาร์คนะครับ ตัวนี้เป็นด่างนะครับถ้าเป็น หยกของเราครับจะเป็นตัวนี้นะครับ หยกมรกตครับ ถ้ามีด่างนี้นะครับเราจะให้มีใบเขียวสัก 2-3 ใบให้เขาเลี้ยงต้นนะครับ ถ้าเราไม่ เด็ดหรือว่า ตัดทิ้งครับ ใบด่างพวกนี้ก็จะไม่ค่อยโตนะครับ เก็บพวกเขาไว้นิดหน่อยนะครับผมจะเก็บไว้ประมาณ3หรือ4ใบนะครับ แต่ละใบลวดลายเขาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับใบเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบฮาร์ปนะครับ แต่ละใบสวยคนละแบบครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ใบฮาร์ปนะครับ สวยๆครับ อันนี้เป็น เหลืองเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการปักชำขยายพันธุ์นะครับ จากต้นให้ได้หลายๆต้นนะครับแต่ไม่รู้วันนี้เราจะตัดได้กี่ต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตัดกันเลยนะครับ หนึ่งต้นครับที่เราจะได้ครับ เราก็จะตัดตัวนี้ให้เป็น2ต้นอีกนะครับ เราต้องไล่ข้อที่มีตาด่างครับเดี๋ยวถ้าเขามีตาเขียวเดี๋ยวเขาจะออกเป็นเขียวนะครับ เราก็จะได้นะครับเนี่ย น่าจะพอนะครับได้4ต้นนะครับ ด่างสวยๆครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกกันนะครับ ทีนี้ผมใช้ปลูกก็ใช้กาบมะพร้าวครับ กาบมะพร้าวสับขุยมะพร้าวขี้แกบดำครับแล้วก็รดน้ำนะครับ อย่าลืมถุงนะครับที่เราใช้อบนะครับ ไม้เขาจะได้ฟื้นตัวไวครับ จะไม่มีปัญหาด้วยการคายน้ำครับ เขาจะได้ไม่เฉานะครับเขาจะได้ตั้งตัวไวนะครับ แต่วันนี้ผมเตรียมได้3กระถางครับตัดไป4ยอดนะครับ เขามีรากแล้วนะครับ เขาจะตั้งตัวได้ไวนะครับถ้ามีรากครับ ปลูกแล้วกดเขาหน่อยนะครับ ได้ครับเราก็ได้1ต้นนะครับ ต้นที่2ครับ ก็เหลืออีก1กระถางนะครับ ตัดมา4ต้นครับ แต่มีกระถางแค่3กระถางครับเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ครับ ยังเหลือต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมค่อยมาปลูกทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมก็จะปลูกได้ประมาณ3ต้นนะครับ นี่ครับสวยๆครับ เมื่อก่อนผมซื้อมาตอนนั้นราคาประมาณ350นะครับตอนนี้ก็ 2,000 นะครับ ประมาณนี้ครับต้นสวยๆพวกนี้ครับ 2,000 กว่าบาทนะครับ ราคาจะ ขึ้นเร็วมากครับ เพราะพวกนี้คือเป็นไม้สะสมไม้ที่ตลาดต้องการไม้กระแสนะครับ ตอนนี้คือราคา ฉุดไม่อยู่นะครับ ขนาดที่ประเทศเกาหลียังขาดตลาดนะครับที่เกาหลีจะแพงมากครับ ที่เกาหลีเขาจะนับเป็นใบนะครับ อย่างน้อยเขาก็ขาย 3,000 กว่าบาทนะครับผมเห็นนะครับ แต่บ้านเรายังพอหาได้นะครับ พวกนี้ดูเผินๆแล้วเหมือนกับก้านส้มนะครับก้านส้มด่างครับ แต่ก้านส้มนี่ ขนาดยังไม่ด่างก็แพงแล้วนะครับถ้าด่างนี่ จะแพงมากครับก็หมื่นอัพนะครับ แต่ก็เล่นตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ เพียงแต่ก้านเขาไม่ส้มนะครับ การไล่ข้อเขาผมจะดูข้อที่เขาขาวๆครับถ้าเขาออกตรงขาวๆเขียวๆพวกนี้ครับเขาจะด่างครับ ถ้าเขาออกตรงเขียวนี่ใบเขาก็จะเขียวนะครับ โอกาสการด่างจะ ไม่ค่อยมีนะครับจะกลับมาด่างก็ไม่ค่อยมีนะครับ มี 10% มั้งนะครับที่จะกลับมาด่างนะครับ อย่างตรงนี้ก็ยังมีข้ออยู่ครับเห็นไหมครับ ใบด่างก็จะออกส่วนด่างใบเขียวก็จะออกส่วนเขียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ไล่ข้อตรงด่างนะครับใบเขียวนี่เราจะเหลือไว้สักใบ ถ้ามันออกมาสักสี่ห้าใบเงี้ยใบเขียวเราจะเลี้ยงต้นไปสักใบหนึ่งครับ เพราะใบเขียวจะหาอาหารเก่งครับ ถ้ามีเยอะเดี๋ยวใบพวกนี้จะไม่โตนะครับ เดี๋ยวผมต้องหากระถางมาปลูกอีกกระถางครับแต่วันนี้ก็มาสาธิตการปลูกให้ดูนะครับ เขาจะชอบแดดรำไรนะครับไม่ชอบแดดมากนะครับ การรดน้ำก็ รดได้ทุกวันหรือว่า2 วันครั้งก็ได้นะครับเพราะเขาชอบน้ำนะครับพวกนี้ครับ ตัวนี้เป็นพิโลนะครับ เปอร์เปิลมาร์กนะครับ หรือว่าหยกมรกตด่างครับ ส่วนมากบ้านเราจะเลี้ยงตัวนี้ครับ หยกมรกตเขียวเนี่ยครับมีเยอะครับแต่ก็สวยนะครับถึงไม่ด่างก็สวยครับ แต่บ้านเราไม่เป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าราคานี้จะสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ ซื้อมาตอน350ตอนนี้ก็ 2,000 อัพขึ้นนะครับ ถ้าสวยๆนะครับลายแบบนี้นะครับแต่ละลายก็จะไม่เหมือนกันอีกนะครับ ช่วงนี้ผมจะขยายพันธุ์เยอะครับ เก็บทุกอย่างนะครับ เนื้อที่จะไม่มีที่เก็บแล้วนะครับ จะขายก็เสียดายครับตัวไหนก็สวยนะครับ เก็บไว้หมดก็ไม่มีที่เก็บนะครับ ตัวใหม่ก็จะอยากได้ตัวเก่าก็ยังไม่ได้ขาย บ้านเลยไม่ค่อยมีที่เดินนะครับ ตอนนี้ครับเต็มไปหมดนะครับ ต้นไม้ครับ สายด่างไม่ด่างพวกนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นฟิโลตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ ราคาก็ถูกกว่าก้านส้มนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดปากถุงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ แล้วไปเก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ เราต้องมัดปากถุงครับ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนครับ บางคนเขาก็ใช้ตัวนี้เขาผูกกับ เสาอีกทีนะครับ ไม่ให้ตัวนี้มันตกลงนะครับ ก็ใช้เชือกฟางก็ผูกตรงปลายครับ ทำคานไว้ครับ แล้วก็ผูกไว้ข้างบนนะครับเขาก็จะได้ตั้งนะครับ ครับคลิปนี้ก็มาขยายพันธุ์ต้นเปอร์เปิลมาร์กนะครับ ก็จากต้นก็ได้ไป3ต้น4ต้นอย่างต้นนี้ครับเดี๋ยวหากระถางมาปลูกอีกนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ